สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายไปลงท่งลงท่า หากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ ยายก็หาไปเลาะ มื้อนี้บ่ได้ไปไกลหรอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้หาไปเลาะบ้านเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่งมื้อนี้ยายสิได้หยัง ไป ลุย ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ นี่ เบิ่ง ยายก็จะหาไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ไป ลมแฮงเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้าเด้อ ลมหนาวมาอีกแล้ว แม่นหยังเฒ่า แม่นหยัง กบนะ นั่น นั่น พ้อแล้ว ตาทองว่าลงน้ำแล้ว ทันบ่เฒ่า ตัวใหญ่บ่ นะ เอาเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เออ เอา ได้บ่น้อ มันอยู่ในน้ำ ว่า โอ้ย สิได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ นะ แม่นบ่ พ้อเลยติเฒ่า อ๋อ นั่น พี่น้อง ปื๊ด หน่อยน้อยเฒ่า ดี ดี ดินดี ดี ดินดี นี่ โอ้ย นี่ ตัวแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ หมานอีกแล้วจ้า
หมานแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้สวัสดี สวัสดีครับ
หมาน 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 นี่ ไปใส่ ว่าสิหมานก็บ่ยากเนาะพี่น้อง นี่ ไปหาไปเรื่อยๆ หาแถวบ้านแหละมื้อนี้ บ่ได้ไปไกลดอก มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาชวนเนาะเฒ่าเนาะ เพิ่นมาชวน จั่งค่อยยายได้ไป เพิ่นก็โทรมาหายาย คันเพิ่นสิไปทางใด ช่วงนี้บ่ได้ไป มาแล้ว ตัวแรกแหกมาแล้วจ้า เจอคู่มันนี่เด้อเฒ่าเนาะ เขียดอีนาง เขียดอีหยัง เห็นไหม เขียดอีมือเนาะ
โอ้ย จิก
<laughs> ตาทองหลายคือกัน พี่น้อง ยายพ้อกะปู เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ เฒ่า เขียดติ เพราะมันมีตัวใดบ่ได้ไปซะเลยนะ โอ้ กะปูก็เอากะปูเฒ่า โอ้ เบิ่งดีๆ เบิ่ง โว้ย เขียดอีจิกนะ ให้มัน เอาใกล้ๆ เบิ่ง ให้ ข่อยเนี่ยมึง นั่น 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 โอ้ย นี่ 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 เอาครบ ครบ ครบ ย่านบ่ทัน เออ นั่น เออ ตัวที่สองตามมา นี่ หมาน หมาน นั่น เออ เอา ไป ยกขึ้น นั่น มีแต่โตกำลังแต่ป่นเนาะเฒ่าเนาะ เออ นั่น นี่พี่น้อง ได้แล้ว นี่ สองโต หมานหมาน อันเขาไงมันอยู่ในไตเฟืองอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ไปหาใหม่บัด บ่ได้พ้อโต ยายบ่พ้อเลย พ้อแต่ตาทอง หมานไผหมานมันจังว่าอีหลี เกือบยายล้ม <laughs> ตกขี้ตม ผู้เฒ่าสุ มีน้ำนะฮะ มันอยู่ในไงมันเฒ่า มีหยังบ่ฮู้ ข้อยบ่ได้แนม เขียดบ่ ไป ไปหม่องใหม่เรื่อยๆ เอาบ่นี่ เอากบ เอาแต่กบพุ่นละมื้อนี้ เอาทุกอย่างที่กินได้เลยเฒ่าเอ้ย มันบ่ไข่มีฮูเนาะเฒ่าเนาะ ไปทางเมืองของ โอ้ย ฮูหลาย
ไปหาเลาะขี้เหล็ก
ฮะ เออ
ขี้เหล็กนำ
เอาทุกอย่าง
ไปต้ม
เอาทุกอย่าง
มาหาอยากแกงมื้อแลง สดน้ำน้อย
ๆ มาเบิ่งเบิ่ง ฮูกะปูฮูกบ โอ้ย ว่าแต่ไงก็ไงกบพี่น้องเอ้ย กะปู มันเลิกเนาะเฒ่าเนาะ แถวบ้านเฮาเลิกแฮงพี่น้อง มีตัวลกตัวตื่นเลยตาทองวะ นี่มาเบิ่งมาก้นฮูนี่เบิ่งเฒ่า ฮูใหญ่ใหญ่ๆ คือสิตกหังนะ นานถึงแล้ว มา มา นี่เฒ่ามาตัวนี้นำ ตาทองก้น ฮูใหญ่อีหลีมา ให้อยู่กบแน่เด้อ นี่
แม่เพีย
แม่เพียนะ มันอยู่ใต้ต้นไม้เนาะเฒ่าเนาะ เออ เออ พี่น้อง มันห่างเนาะ บ่คือไปทางไกล จะได้ก็หาแถวบ้านตั๊วเนาะพี่น้อง เจ้าสิไปหาทางใด หาแถวบ้านก่อน เดี๋ยวก็สิหาไปเลาะไปแหละนี่เนาะ พอได้กินได้อยาก พอได้ป่นก็เอา พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ แห้ง เออ คือสิจ้ำ เออ หาจกบ่ล่ะ เออ ถึงเลยติเฒ่า
บ่
เปิดแต่ท้องว่ากล้องดากกีรีเลย ว่าท่านถึงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ อ๋อ พูน ยกแข้งยกขาล่ะ ถึงเลยติเฒ่า อ๋อ นั่น โอ้ย ถึงแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวคังเลยเนาะเฒ่า เอาใส่ โอ้ย เจ้ามันสิบ่ไตออกติ ตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ คือสิเลิกแห้งอีก หือ คน มีแต่แม่คังๆ เลย อ๋อ เบิ่งติล่ะ ฮูที่สอง ปื๊ด พี่น้อง ถมลงเท้า เออ ถมลงสิเลยพี่น้อง เจ้าทองเพิ่นเอาไปตักกบอยู่พุ่นนะ ไปตักเขาไงเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ย
ไม่หยัง
แม่หยังเขาตา
โอ้ย คนละว่าแต่พอตาลายนะ เพิ่นว่าแต่เขียดเพิ่นว่ามันเต้นยวงๆ เพิ่นนะ พ้ออีกแล้ว พี่น้อง พ้อเขียด พ้อเขียด นาน นี่ โอ้ย หมานหมานเลยอีกแล้ว เอ้ย ยังว่า เออ หามึง เออ เอาหู เอาทุกอย่างเขา โอ้ย พ้ออีกแล้ว เขียด เขียด นี่ นาน ได้เขียดตึก กะปู บ่ต้องเอาใส่ไว้ในคุแม่เฒ่า จะกะปูไตออก เอาไว้นอกๆ คุก่อนก็ได้ กา กา มาหาเขียดเด้อ มากนปู หาเขียดหากบ เอาทุกอย่าง <laughs> พู้นเห็นบ่พี่น้อง ยายบงซูม กาเพิ่นกา นั่น นั่น พี่น้อง เดี๋ยวไปไว้ทะดองไว้หน่อย คือตัวหน่อยแท้เฒ่า โอ้ย ตี นี่ อย่าฮ้องแม่ ยายมากดปู เออ ยังถามอยู่ กดปู กดปูอยู่ นั่น กล้า กล้าอยู่ อ้าว
ใหญ่ดี
มันมีแต่กะปูน้อยแถวบ้านเฮาเนาะ
จ้า
ได้เท่าใดก็เท่านั้นเด้อเฒ่าเอ้ย พอได้ป่นใส่กับกบก็ได้ นี่พี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆ ก็ว่าฮูบักใหญ่ลงไปนิดหน่อยแต่ท้องว่ะ
มันขัวใหญ่อยู่
ติ
แหลมลงไปจิลิกบัด
<laughs> มีตัวลึกบ่ลึกเลยเฒ่าเอ้ย นี่ โอ้ ตัวสามีเลยกำลังแสบนะเฒ่า น่ะ ตัวแม่
ป๊าบเลยทีนี้
ตัวแม่ยางงาม
เดี๋ยวมา
ถึงแล้วติไป
จะใช้เหรอ
อย่าไปเฮือนเลย หักโหมหลายได้ พอได้ป่นได้หยังก็เอาไป
จ้า
เบิ่งติล่ะพี่น้อง ว่าแต่ฮูน้อยๆ หักเลิกเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นะ ฮูกบ
ฮูกบนะ จ้า ให้มันๆ เนี่ยเด้อ ว่าคันว่ากบ ไปตักมีกบอีหลีเด้อเฒ่า เอาเบิ่ง แม่นบ่
อุ้ย
นั่น โอ้ย
บ่ทันถึงอยู่
บ่ทันถึงอยู่ไผว่า บ่ทันถึงอยู่ กบเนี่ย โอ้ย เป็นตามีกบพี่น้อง ฮูนี่ สิมีกบบ่ เป็นตามีอีหลีเลยนะ สองฮูบักใหญ่ลงไปพี่น้องเอ้ย
ลองมาก่อน
แม่นบ่ บ่นะ
บ่อยู่ซ้ำอยู่
บ่อยู่ซ้ำ อยู่แต่กะปู โอ้ย เบิ่งเฒ่าเบิ่ง
โขงใหญ่
ให้โขงใหญ่นี่ นี่เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย บ่แต่สิอยู่กบ ปื๊ด ได้ซ้ำนี่หาโตก็พอ อันนี้เนาะเฒ่าเนาะ พอป่นเนาะ เออ มาให้เบิ่ง โอ้ย ว่าแต่แม่ขัง ฮูบักใหญ่มัน เอ้า คุกมาใส่ เออ พี่น้อง
วางก่อน
เออ
บ่อนมันแม่น
นะ
มันสงสัย
กบติ
แม่นขวยปูบ่ โตหาคือกูน่ะ เคาะหาคือมันบ่ดัง
ติ พี่น้อง ยายก็ เออ เอ้า ยายก็ได้ พอได้ พอกินพออยากเนาะจ้าเนาะนี่ นี่กับกบ กบสองโตกับเขียดโตหนึ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง กับกะปู ไปป่นใส่กัน แจ่วกับผักกวางตุ้งที่ยายปลูกเนาะจ้าเนาะ วันนี้ยายก็สิจบคลิปเนาะจ้าเนาะ ไป อย่าหาโหมหลายเฒ่าแล้ว <laughs> ยายก็สิจบคลิป มาหาก้นปู
มาหากบ
เออ หากบหาเขียด
เพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ ใกล้สิถึงปีใหม่แล้วเนาะเฒ่า